อ้าวสวัสดีที่นะครับ
สวัสดีครับ
ป๊าดคือรอเลย
ครับ
เฮ็ดได้มือนี่เฮ็ดจังไดมือนี่มึง
พี่วุฒิเพิ่นซื้อเนื้อมาเลี้ยงครับ เดี๋ยวผมโทรหา
ปาเถอะปาเถอะ โทรหาลูกน้องดูครับเนี่ยครับพี่น้อง ตับ ครับอันนี้ตับกับว่าแม่นตับอันสุดบ่ได้ตับบางตีหาเป็นหยังครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับคือใส่ชุดเหลืองแท้คือน่ากันใส่ชุดเหลืองแท้มื้อนี่
สวัสดีค่ะ
ก็เลยเปิดห้อง
คือกันน่าจะใส่ชุดเหลืองแท้มื้อนี่เป็นจังได
จัก
ครับครับ
ฮะ ผู้เจ้านี่เป็นทีมเลยทีเดียวนี่
ครับ
คือนัดกันใส่ชุดเหลือง โอ้ตายแล้วอันนี้เฮ็ดหยังนี่สูตรพิเศษคือเก่า
แจวจ้ะ
อ้าวครับเดี๋ยวจังว่าเบิ่งเด้อเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม โอ้ก่อนอื่นสั่งอุกกันท่านสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ มาพี่น้องมาบัดนี้มา ป๊าดโทษพี่น้อง คุณนะครับคนรูปรอ <laughs> รอตลอดกัน
หย่องตะกัน
รอตลอดการที่ขี่รถตนน้ำเลยนะ เป็นยังไงก่อนครับ
จันใดก็ ขี่รถตนลงน้ำจันใดบ่เข้าใจ บ่เข้าใจก็มา
อันบ่ได้ตั้งใจดิคือ
อ๋อ อ๋อ
อันบ่ได้ตั้งใจตีโพยตีไพ่เลยครับพี่น้อง
แล้วก็บากันหน่อย
แล้วก็ผู้บ้าน เอาพี่น้องเบิ่งเด้อซิมจะครับมัน
สิวขึ้นอะสิวขึ้นเต็มหน้าเลย
ครับป้าโถ
มื้อนั้นผมนอนบ่หลับเลยอ๋อ
เอาเอาเอาซ้อนมาได้เท่าเอาซ้อนมาได้
มื้อที่คุยดึกๆเนี่ยผมนอนบ่หลับกลับบ้าน
พี่น้อง
ได้นอนประมาณชั่วโมงหนึงเลย
อืม
ตื่นขึ้นต้องเฮ็ดงานแบบปวดหัวบัดนี้โอ๊ยตาย
แซ่บพี่น้อง ที่มา เอฟ ซี มึงหน่อย แกก็แซ่บก็แซ่บ ดีมีอีกอยู่ด้วยเหรอเออ เอาบ่ขาวๆจะ ขวดหน่อยบ่เอาบ่
บ่แลนหนี้ดอกคือกรอบแท้มื้อนี่เนื้อกรอบกรอบ
เนื้อเนื้อสดเนาะเนื้อนั่นเนาะอืมเอา
ไปเยอะ เนื้อกรอบมื้อนี่
ปองเอาปอง
ควร
เนื้อสุดยอดเลย
เป็นน้ำมีหยังเป็นน้ำเนื้อหรือเป็นน้ำอารมณ์ ไม่ได้กรอบหรือว่าเป็นน้ำบรรยากาศ
โอ้
ซอยตามให้ได้ไปอย่างที่เบิ่งดูซอยออกแดงต้องมันต้องแบบนี้ด้วยครับตับบ่แม่นซอยออกแล้ว
จานเนาะอืม
มีทั้ง เอ็นทั้งเส้นขาวสุกมั่วกันตัดแข็งกันบ่แม่นแนวเด้พี่น้องต้องให้มันบ่มีอย่างนี้แดงแก้ไว้อย่างทีเด้
แม่น
มาพี่น้องมา บักไทยไปทางไหนปะ
ไปเฮ็ดงานวันเสาร์อาทิตย์มันเป็นที่ดอก มันวันธรรมดามัน ช่วงนี้
โอ้แซ่บไทย มาแล้วน้องเอ้ย
ช่วงนี้งานมันกำลังเข้า สุดยอด จัด
จุไหมนี่เดี๋ยวหาจำให้นั่นจำมัน จานที่มีที่บางนั่น
เอาแบบ
หันซ้อนซ้อนซ้อนผมซ้อน อืม แซ่บปะ สุดยอดปะครับ คุณหลุบรัว ประธานบริษัท
เนื้อมันพอดี เนื้อหวาน
โอ้ข้าก็มาสีขี่รถตรวจจะนำเด้อ <laughs> มาพี่น้องมา อืม พี่น้อง แซ่บเนาะอืม โอ้ย
สวัสดีครับ เมื่อนี้ ไม่ยินข่าวบ้าน ลุงอุด
ก่อนอื่นก่อน หาเสื้อจากโบกกันพี่น้อง โบกเดียวว้าวเนาะ
ครับ แบบไรครับ
โอ้ย เอ้า โบกเดียวพอ โบกนี้ครับผม น้ำยาพี่น้อง ใส่จากบังหนึ่งกัน ใส่ติ่งลิง พี่น้อง ก่อนอื่นกะทิคาเสื้อกะ ขออยากขาเสื้อกันเด้อพี่น้องเด้อ หน่อยหนึ่งครับ บ่ลายดอกหน่อยๆครับมันคือเหมือนจะเอา ครับ
เอานั่นแหละมันค่อยธรรมชาติ
ได้อยู่ ครับ
ให้ธรรมชาติบำบัด
แม่นบ่
อืม
อืมพี่น้องมึงดู
ปลา
ตู้นอนตุ่ม
แม่นสุดยอดเลย
นี่เขาเขาห้องตู้เกียกตุ่มแทนครับ
น้ำเนี่ยเป็นแต่แซ่บเผื่อให้
สุดเนี้ย สองตอนรถพี่น้อง สองตอนรถครับ อืม แซ่บ สุด รู้กันสองคนมือนี่ น้องชายบุอยู่ เขาว่ามีข่าวกันได้ดีเนาะ กับบักขาวๆ
จวดจาดเล่นปะ
เนาะ
จวดจาดเล่นปะ
เพราะว่า คุณนะครับไล่เลือดไล่ลมพี่น้อง ซื้อมาก็ เอาครับมีให้เอฟซีบางในไปยัง สุดเอาเนี่ย คุณอ่ะ ผมพอปะ อืม แซ่บปะ บ่ท่านได้อยู่ครับแซ่บหลาย คนหลุมรัว เจ้าของบริษัทได้พี่น้อง
มีอะไร
สุดยอด
มีท้ายมีหลายครับ
หนีมันมาทีหลังเขาตัวเขาเกิดก่อนหนีตัว
อืม
ตัวอย่างนี้มันยัง พูดได้ก็ได้ มันก็หนีมีทุกคนแหละพี่น้อง
อย่าแต่คนที่สิมาใส่นี่ซอยนี่เดี๋ยวทอ
ฮะ
อย่าแต่คนที่มาใส่นี่ซอยเดี๋ยวทอ
<laughs> ตัวทอดเหรอครับอืม จวด อืม สุดยอด
ครับ
แซ่บปะ
กินตอนนี้จะกินข้าวแรงได้น่ะ
มากินเนาะ
อืม
เราเว้ยนี่คือ เขาส่งมันพาบานแต่ว่าไปกินข้าวแรงมันอ้วนตัว
อืม
กินได้เป็นจังสิครับ มื้อนี้โชคมันแน่จังน้อยพี่น้อง
ครับ
<laughs> จะสั่งหอดกำได้อยู่ คนขายน้ำซ่าอยู่ดอก สี่ห้าบาท มันบ่จัน ก็ได้ขายน้ำซ่าพี่น้อง ครับเบิ่งคนรูปรอกินข้าว รอกับเอซีเนี่ย
ไปยังไงครับ มาเลยครับ
ห้องไม่เถาเลย ห้องไม่เถาเลย
มาแม่แม่ ไม่กินข้าว อืม
ห้องไม่เถาน้ำแน่ มานั่งเจ้า
ห้องห้องลูกสาว แม่เฒ่า
โอ้พี่ครับ
พี่ป้านาอา
คุณหมอบ่กินบัดนี่บ่กินดิบบัดนี่
อืม
นี่ละแห้งที่สุดดิบเนี่ย
<laughs>
ตับหวานจ้ะ
เอาดิบ เอาไหนไหนไปยังไง
ตับล้วน ฮะ
เออ
ตอนตอนที่พูดอ่ะ
แซ่บบ่
อืมค่ะ
สุดยอด
ล้วน
ซิมเนี่ย
เอาซิม ล้วนล้วน แซ่บบ่
กระดูกไฟ
ใส่รสดียักน้อยก็
มันแข็งเด้
มันก็แซ่บตัว เป็นไง
บ่
พอดี
ครับ โอ้ยแซ่บแล้ว
ต้องแท้
อืมแก้วก็ขมดีค่ะ
แก้วพอดีเลย แก้วมือนี้ได้พอดี
แม่นบ่
อืม พอดีแบบ
บ่ถึงนี่บ่ทันถึงนี่
บอนี่ได้นี่ได้อยู่พอดี
แบบนี้แซ่บ
เพราะว่าป้าเฮ็ด
บู
บ่กล้าว่าดอก
นี่เราน้ำขากัน โอ้เราบอกความจริงกัน รอกันเนี่ย
นานเห็นบ่
มื้อนี้ใส่เสียทีมเด้
มึงใส่เสียรีบเลยครับ
ป้ากับหลานอ่ะ
เอาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ กินข้าวครับ นี่ ตั้งกล้องก่อนพี่น้องเห็นบ่ ทุกคนนั่งหัวโต๊ะคนเป็นยังไง
น้
เออเดี๋ยวนี่นี่เออ จะเห็นอยู่ที่นี่
เอามานั่งใจ
คนจะคอยจะไปนั่งปะดอกเออจะนั่งอะไรพอดีแล้วฮะ
มีดนี่ไก่ก่อน
กินเขาวเว้า นัวหมัวหัวมวน
หัวมวน นั่นเห็นปะ
อืม
มันจะแซ่บของเขา
อืม
สุดยอด เนาะ เป็นไง
เราเห็นแล้วเพิ่ม
อ๋องามแล้ว งามแล้ว
มันเป็นว่า
เดี๋ยวมันก็พัดพัดไปมันบ่ต้องเกี่ยวห้องบ่ต้องย่านมันพัดกัน
อืม
เสียงไปพร้อมเนี่ยเนี่ย
ไก่บ่
บ่ไกลเห็นอยู่ ตาเสือก่อนพี่น้อง เอาขึ้นยับหนีจากกล้องยับมาพี่เออเห็นอยู่เห็นอยู่ นั่น เดี๋ยวอีจับวันนี้ อ๋อพี่น้องมาเลย ปิดก่อนเฮียใส่รถแล้ว เอาผู้เดียว สองเป็ดพอ บ่ได้พี่น้องหันกินเนื้อนี่มันต้องกินกันนี่ เนาะเห็นบ่
นี่ไก่
อืม แซ่บป่ะ กินข้าวยับปั่นก่อน
มันขมพอดีเลย
ฮะ
พอดี
บอก
อืม
พอดีดีเต้
พอดีอีหลีอันนี้เว้าเรื่องอีหลีเด้
อ้าวเขาเฮีย
บ่ได้ขมหลายแบบเจ้าเฮ็ด เจ้าเฮ็ดขมหลายโพดจนเขียวเนาะขมจนเขียว
ต้องให้เรากินเพียวๆให้เราจะส่งกินเราต่างหาก ให้กินขม
พี่น้อง
ขมจนดาดึง สวยแซ่บตับ
อืม
ตับ
ลูกพี่น่ะ
เอาเลยครับ
ลุง
มันลุงไง
อืม
ครับ
ลุงไง ป้าตลาดเคยแปร
มาหอยบ่ยั่วมั้ย น้องตายบ่ยั่ว
เราเห็นแต่ห้องไห้ อืมแซ่บเลยดิเหงื่อออกเต็มเลย
อืม
อืม หัดกินข้าวเหงื่อออกแบบนี้แซ่บ คิดฮอดปลาแดกไม่เท่าเด้
บ่น้อย
สมมาหน่อยเบิดตัว
ปลาแดกหน่อยสมปลาน้อยเออ
ยายหมูเอ้ยเดี๋ยวสมมาหน่อยไปเลยนะครับ ลูกเคยอยากกินสมมาหน่อย อืม
ปลาแซ่บบ่ปลา
ปลาลูกเคยจะซื้อให้ อืม ทั้งหมดแซ่บเลยพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บปะ
เนื้อมันพลอย เนื้อมันสด
หัวหน่อยผมเนาะ
สุดยอด
อืม
บ่ใหญ่บ่หยาบ
มาหน่อย
แซ่ไปเถอะ
จังไหมเขาโอ้ยแซ่บไหมครับ
เป็นบ่เอ้าใส่นี่ซะ
ค่อยเดียว อืม
มาเก็บผักกระโดนคนมาตูม
ว้ายลืมไปบักตูมบัดเนี่ย
ผักกระโดนกำลังงามความหั่น
รีบเราเปล่า
<laughs> ว่าท่านแล้ว
ให้เรา
หิวเลยแหละพี่น้อง
พัฒนาตัวบังมาล่ำ
โอ้นี่คือแบ่งไปทั้งจานเขา
โอ้เรื่องมาล้ำ
อยู่เหรอ
อืม
อยู่ถึงบ่
ถึงครับถึง
แบ่งแบ่งแบ่ง
ถึง
ครับคุณจานเห็นบ่
ถึงบ้องแบงบ้องแบง
อืมมันหลายจานมาแซ่บ
อืม
ยากกันยังแซ่บ
เสียเข้ากันบ่บ่แม่นพี่น้องกันเนาะ
อืม
คือว่าแบ่งจานไว้ยังไป
แสดงให้มันนั่งกินผู้เดียวผมซะ
แต่ต้นคักมือเอื้อนบ่มีไผ มันเดียว
อืมเราว่าจะไปใส่บุไปไฟโอ้มันเป็นมาอยู่มันไปแล้วบ่คนนั้นคนนั้น
นั่งไปท่องลูกเถอะนี่มั้ย นั่งไปท่องบท
อืม
แล้วมันมันนั่งมึงมารับแต่ว่าเขารับจบ
อืม ดีบ่มันขึ้น
ดีเนาะ
นั่นอยู่
ไม่ต้องได้ก็ดีเรามารับพี่น้องเอ้ย เนี่ยคนมักมารับ
มวนนะ
มันไม่สายเลือดหรอก
ตอนไปเลี้ยวกันมา
เอ้าเจ้าเขาบอกเขาถามมา
อืม สิพายเบิ่ง
ลูกค้าโอนเงินมาเถอะ
เดี๋ยว
กันมากรุงเทพสิพายเบิ่งหน้าห้าน มันค่อยได้ฟิว
เอาคือคือว่าถ้าเขาคือสิไป
ไปตัว
จ้าง
ไป ว่าเปิดก่อน
เดี๋ยวนี้มันเขาเห็นอะไรอยู่เนาะ
อืม มันบ่ทันมีงานดอกบ่ว่าเจ้าภาพเขายังบ่มีดอก
ใครกับมาเล่นแถวนี้ย่านส่วนกันไปเบิ่งอยู่เนาะมาล่ำกันมาสายญาติถือตัดโบนัสป่ะ
อืม มา งานสิจักบ่เนาะ
งานบางอย่างเนี่ยเป็นสิ่งนั่นเอ็น โอ้โทรศัพท์ผมไม่นำเลยเขา ลูกค้าเขาเนี่ยบ่ เอาน้ำมาที่ไหนเอาน้ำมา
แพ็กไปน้ำเลย
แพ็กไปต้องหาข้าวโอ้ยมาก่อน
ก็นั่นแหละแพ็กออกไปน้ำแล้วก็ เอาไปเขาโอนมา
เพื่อเขาสดโอน แต่ว่าคิดว่าเขาสิมีแล้วล่ะเพราะว่าเขาส่งที่อยู่มา
ก็แวะไปเลย โอน มันอยู่บ่โอน
มันรับเอาเลยนะ
อืมเบิ้งหน้าตามันก็รู้ตัวเนาะ คนที่เอาเบิ้งซ้ำนี่ก็รู้ตัว
หลอกผมลองมึงดูฉันว่า
เจ้า อืมเจ้าลองตัวข่อยเบิ้ง
<laughs> ตัวมันกุมหัวกุมหัวกุมประมับเลย
อืม
มันไม่รู้เรื่องดอกขันเท้าบอกมัน
อืม
อืม
โอ้เลยเหรอ <laughs> แบบนี้ แบบอุทานอ่ะอุทานแบบแห้งๆอ่ะ
มันเป็นประเด็นได้ที่ว่านี่เนาะ
อืม
เอาลองเขย่ามึงดู
อืม
มันว่า
อืม
แต่มันก็บอกว่าลองลองกัน นี่ผมมึงดูมันเสียความหมายไหมพี่นะ
อ่า มันคิดตัวอื่นที่เจ้าเปิดออก
อืม
เราไปเจอตัวหนึ่ง เนื้อมันพลอยๆถูกพี่ติดติดมันน่ะพลอยดี ถึงถึงนึงบ่ต้อง
เนื้อสันที่นี่เอาเนื้อเนื้อค่อยๆนี่เนื้อสันตัวข้อที่นี่เนี่ย
อืม
เนี่ยแล้วเนื้อสันตัวตัวข้อเลย
บ่แม่นงัวมันงัวหน่อย
เออ
งัวหน่อยงัวไทยบ้านเฮาเนี่ย มันเลยบ่เหนียว
มันก็หาดู
แต่ว่าอิ่มเร็วเด้อ
บ่เอาในใส่น้ำ
หืมบ่ได้บ่ได้
ฮะ
บ่ได้ลูกพี่
แต่
ไม่ดี อาการ
โอ้ยแซ่บ
มันบ่เต็มร้อยด้วยนะ
ฮะ
มันบ่เต็มร้อยด้วย มันมีแค่ยี่สิบเรื่อง อีกแปดสิบอยู่น้ำไม่นัด
เอา
บ่เป็นคนเต็มร้อยคือเจ้าเด้อ
ยืดกล้องไว้เนี่ย ที่อเมริกา ก็ฝากไว้จำเนียเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกดติดตามครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ยพี่น้องไปกับสวัสดี
ไทยอยู่ที่ไหน
เอฟ ซี วันสวัสดีครับ
โอ้อายเลย
เอ้ยมาสวัสดี เอฟ ซี วัน
ยัง กันมีกองบอก
สวัสดี เอฟ ซี ก่อน